ยังกระตุกอยู่ครับหยอกหยอก
เฮ้ยหยอกหยอกหวังว่าจะหายแล้วนะไม่หายร้องไห้เลยเนี่ย ไม่หายร้องไห้เลยนะเอาผมจะเก็บอันนั้นไม่ได้ตปิดประตูโห ประตูนั้นพี่จะมาหรือเปล่าได้ผมกำลังจ้องประตูอยู่นะ อ๋อเปิดแล้วโอ้โหคุณยายเหรอ ไม่กินหรอกนะน้ำ <laughs> ผมหยิบระยะไกลได้นะคุณยาย ไม่กินหรอกนะ เฮ้ยพี่หนีไป
มาค่า
ทุกคนภาพชัดหรือเปล่า
กำลังจะไปเล่นเกมเลย
เอาดิ เอาเราจะไปเล่นเกมเลยใช่ไหม นี่ไงเต้นไปด้วยดูไปด้วยได้ผม คุณยายไม่ตีสักทีผมออกกันเนี่ย เอ้ยมันจะหยิบน้ำมนต์หยิบไม่ได้ น้ำมนต์ใครยืมก่อนได้ไหมล่ะ <coughs> มาทางไหนวะเนี่ย
งั้นผมไปละเดี๋ยวมา
ฮึบ มาใส่กระเป๋านี้แล้วน่ารักเลยอ่ะน้องน่าโดนดูดิน่ารักปะ นี่ก็มาบ่อยเกิน รถเลยไอติมช่วยชีวิต อุ๊ยเนี่ยปะเนี่ย พี่เดี๋ยวผมไปตั้งวิธีให้ไหม เอาผมหยิบตะปูผมหยิบไม่ได้อีกอย่างเงี้ย ขอบคุณหัวใจนะครับขอบคุณหัวใจนะ ว่าแต่วิธีอยู่ไหนวะ
ก็น่ารักครับ
น่ารักครับใช่ไหมแหละผมอุตส่าห์ซื้อ skin นี้มาเซอร์ไพรส์เลยเนี่ย น่ารักมวก พี่ผมมีแล้ว ฮะตะปูอ่ะ ขอบคุณหัวใจครับทุกคนวันนี้หัวใจจะ
บาย
10K ไหมอ่ะไม่ 10K ไม่เป็นไรฮะน้องวินนี่ใบไปไหนแล้วอ่ะ โอ้โหผู้ชายรุมล้อมเลย คนที่สวยขนาดนี้ ชื่อปิงนะ
ขอชอรุ่มร่าม 5555
แต่รูปร่าม
รุมค่า
ความสวยดีนะ อ๋อเป็นคนจีนพี่ออฟคนจีนนะฮะน่าจะแบกเราได้อยู่ครับผมคุณเสสวัสดีครับ
เอาซ้ายหรือขวา
เอาซ้ายหรือขวาดี <laughs> เอาซ้ายหรือขวาดีฮะตั้งสองได้ไหมอ่ะ เราโลภมากได้ไหมฮะ โลภมากทั้งสองเลยจบ ทุกคนให้ผมหาของให้ไหม เพราะว่าเพื่อนน่าจะสดอยู่เราก็หาวิธีเปิดกล่องแล้วกัน
เอาพี่จี
ฮะเอาพี่จีเฮ้ย ผมขายผมไม่แพงหรอก1,500ได้ไหมอ่ะ1,500 แพงไปไหม
พี่พี่จีนี้
อ้าว จบ น้อยอ่ะ ตัดบทกันเกินอ่ะ
แอดวินนี่สวีวีวี 55,555
อ้าว ทำไมหยิบไม่ได้
อาหุฮิอาหุฮิ พี่จีที่เป็นพ่อค้า
พี่จีที่เป็นพ่อค้า ผมเป็นคนขายปลาเหรอ
แอดมินเจอคนละยำพี่
เฮ้ย
55,555
โอ้โห
ผมรักประเวณี
นี่เลย ไม่บอดให้รู้ไป
ผมได้หูฟังใหม่และ
อุ๊ย ไม่นะพี่ อย่าทำพี่ออฟนะ เอา ไปไหนวะ พี่ไปไหนอะฮะ
ตานี้สวดไวเหมือนตี้จีนเลยครับ
ตานี้สดไวเหมือนตี้จีนเลยครับเอ้ยเป็นตี้จีนครับผมตี้จีนฮะ ไวเปอร์ซะด้วยอยู่วาโลแรนต์หรือเปล่าเนี่ย งั้นเดี๋ยวผมสวดให้แล้วกันฮะ เฮ้ยมีการสตันด้วยเหรอ มีการสตันก็ไม่บอกกันเลย <coughs> เสียดายยันมากเลยอ่ะมันน่าจะมีอะไรกว่านี้
พี่จีชื่ออะไรครับ
พี่จีชื่ออะไรครับผมชื่อพี่จูฮะ ผมชื่อพี่จูนะ ทุกคนภาพมืดไปเป้า ทุกคนมองเห็นไหมฮะภาพมืดป้าเดี๋ยวผมปรับแสงให้ ปึ๊บปึ๊บ ว่าทุกคนก็โซนแน่เลย ไปละเด้ไปละเด้ ทุกคนหายตัว
ดีครับ
เฮ้ย คุณยายจะเก่งเกินไปแล้ว <coughs> จิตแน่เฮ้ยไม่มีจิตหรอกพวกเราอ่ะ เออบีโซวิญญาณผมเจอทูบอยู่ตรงไหนวะผมลืมละ
เนียนมาก
เนียนมาก พี่สไปค์ขอบคุณนะครับผมกลับมาปกติแล้วฮะ
เนียนค่ะจีจี้ 55,555
ต้องแฮกอยู่ใน stream ไหมอ่ะต้องแฮกหา stream ผมไม่เจอหรือเปล่าวะ เฮ้ยเราก็พี่สไปครับผมวันฮิตหรือเปล่าวะเนี่ย ขิดได้เลยเนี่ย กลับพิธีนะฮะ ส่วน <laughs> เอาผมสวดยาวเลยกัน มาขนาดนี้แล้ว เอ้าว้าว ไปละ กระเป๋าน่ารักมากเลยอะทุกคนดูดิ ปืนฉีดน้ำปืนฉีดน้ำนะฮะ โอ้คุณยายไกลมากนะคุณยายจะเล่นโซนจริงเหรอเนี่ย คุณยายไม่น่าจะโซนได้นะไกลมากเลยนะ
ลงตี 5นะบิวโอเคจ้า
ตีสองตีสองครับผมลงตีสองนะ
กะ5
ตีห้า ทุกคนน่าจะหลับก่อนอะผมว่า
เย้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 มาแล้ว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 
เย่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 
ยาวไปค่า 65,555
วันนี้น่าจะเล่นเซอร์ยาวๆผมเล่นเซอร์ยาวจนถึงตีสองนะฮะ
ตี 5เดี๋ยวนี้
ตีห้าเดี๋ยวนี้เฮ้ย ตีห้าผมจะคิดนะดิน้องวินวินน้องวินไม่ห่วงผมเลย อยากได้มาคำสาปสองอันได้ไหม
รู้สึกว่ายายเล่นยากกว่าเบล
ยายเล่นยากครับผมเล่นยากเล่นยากฮะ มันกินของได้ก็จริงแต่ว่ามันก็เสียเวลาในการกินของนะฮะ
ไปตายซะ
น้องโยชิไปไหนแล้วอะ พี่เหมยสวัสดีครับ
ข่าวแล้วลงไลฟ์ตี 5เดี๋ยวนี้
โอ้กระชัน กระชัน
ดี
เฮ้อ
ตี 5ไม่ได้หรอคะหรอคะหรอคะ
ตีห้าไม่ได้เหรอ ตีห้าน่าจะหลับก่อนอะว่าจะไปดูหนังต่อฮะ
กวางตุ้งหนีนอนแล้ว
พี่กวางตุ้งหลับแล้วผมแบบ stream ผมหลุดแน่พี่กวางตุ้งเลยหลับแล้วฮะ
อะไรเล่นหงไทยดีครับผม
น้อยอะผมโทษพี่กวางตุ้งไม่ได้ด้วยเพราะว่า stream ผมมัน bug นะฮะ พี่กวางตุ้งเข้ามาแล้วฮะตอนแรกอะ
คุกเข่าแล้วลงไลฟ์ตี 5เดี๋ยวนี้
คุกเข่าแล้วส่งพิซซ่ามาเดี๋ยวนี้ ผมจะเอาพิซซ่า อยากกินพิซซ่า ในนี้มีกล่องหรือเปล่านะ เอา โอ้ย
ไม่ได้หรอคะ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 
เอาช่วยผมด้วยผมกินกล้วยอยู่บนหลังคา
แอดคูมิยาซากินะครับผม
โอ้ทุกคนผมขิดนะเนี่ย
พี่เหมยวัดดีกล้า
What the half
อะไรวะ
เฮือ
ไปค่ายาย 55,555
ตอนแรกผมว่าจะแอบผมแอบมาได้ด้วยประเด็นน่ะ
แอดไอต้า
ช่วยผมด้วยพี่ <coughs> พ่อหนุ่มระวังไม้โผล่นะ แล้วดูน้ำแดงผมดิทุกคนแค่พี่เห็นหน้าขิดแล้วเนี่ยตอนนี้ วันนี้ไม่เล่นผีนะวันนี้น่าจะเซลยาวผม
แอดนานสายทีแชทได้ยัง
นั่นแหละนั่นแหละ แชทได้ยัง น้องต้นสวัสดีครับผมกลับมาแล้ว เฮ้ยผมมีประคำสาปว่ะ แต่ดูน้ำแดงผมดิ
พี่ปิงเซตนี้สวยมากครับ
เส้นนี้สวยมากเห็นปะล่ะกระเป๋ามันน่ารักอะฮะ ตอนแรกคิดว่าจะไม่น่ารักเนี่ย
แอดไอรอนหมไทยยังค่าพี่ 65,555
ดูไปดูมาน่ารักเสยเอ้าผิดได้แล้ว
สงกรานต์ไปไหนกัน
สงกรานต์ไปไหนกันไปลานหญ้าผมเล่นลานหญ้าเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะพี่เบล
น่ารักเหมือนคนใส่เลยครับ กระเป๋าอ่ะ
เฮ้ยก็ว่าไปเขินนะ
ง่วง